สิทธิ์ ติดตามไปด้วย นางฟ้าโอนพเก้า และติดตามไปด้วยครับ นางฟ้า พรเจิดเมืองนารายณ์ ติดตามไปด้วย นางเอก นางเอกพรเทพพรทวี ติดตามไปด้วย นางเอกชัยเชษฐ์อเนกลาภ คนสุดท้ายครับ เป็นชายแท้ๆนะฮะเป็นชายแท้ ทีละฉัตรควรเฉลย นะครับ ถูกละคนนะครับดูสีหน้าของแต่ละคนนะครับพวกเขาถูกบังคับให้ทำอย่างนี้นะฮะ สีหน้าแต่ละคนนั้นดูไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจกันเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าคุณปนัดดานะครับถูกบังคับบอกว่าถ้าเกิดไม่แต่งแบบนี้จะตัดความเป็นเพื่อน สัดส่วนครับคุณประสิทธิ์ สามนิ้วครึ่ง วัดรอบได้หนึ่งกำมือพอดี ถัดมาครับโอนพเก้า สัดส่วนไม่แน่ชัดไม่ปรากฏเพราะไม่เคยยืนเยี่ยวด้วยกัน ส่วนที่เหลือครับท่านไปคาดคะเนสัดส่วนเอาเอง ดูตามขนาดท่อนแขนและท่อนขา ยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้นะครับศิลปินของเรานะครับด้านหลังเวที ยังมีอะไรอีกมากมายครับ
ต่อเล็บด้วย
ดูนะครับวันนี้ศิลปินถ้าอาจจะ ศิลปินของเราวันนี้ดูเขินๆนะฮะเพราะว่า ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยนะฮะ แต่ละคนที่ฝืนๆกันทั้งนั้นนะฮะ มีคนบอกว่านางเอกพรเจิดตูดงอนมาก นางเอกพรเจิดช่วยเก็บตูดนิดนึง ขอบคุณครับ
คนไหนอะเนี่ยเหรอคอนเสิร์ตเหรอ เนี่ย
ภาพทั้งหมดนี้นะครับเราได้บันทึกเอาไปลง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ้าเชิญเชิญ นางเอกนพเก้าครับช่วยหุบขานิดนึงนะฮะ รู้แล้วว่า รักกันนะฮะ สงวนนิดนึง เอ้าเชิญ เชิญ อายิ้มหน่อยสาวๆยิ้มหน่อย นางเอกคนเทพนะครับอย่ายกแขนสูงขนจักรแลแล้ว ขอบคุณครับ บอกได้เลยนะครับท่านไปหาชมที่ไหนไม่ได้นะครับชมได้ที่นี่ที่เดียว ครั้งแรกในจังหวัดนครปฐมครับ เอาศิลปินแนวหน้ามาปู้ยี่ปู้ยำซะเละเทะไปหมดแล้วตอนนี้ เชิญเชิญแต่ละคนยิ้มสวยๆกันทั้งนั้นเลย คนที่ฝืนมากที่สุดนะคือน้องไอซ์นะครับ ไม่ใช่ตัวตนของเขาเลยนะฮะ นพเก้าเก็บอาการหน่อยนพเก้า ดูครับ ถ้าสง่างามต้องเป็นชัยเชษฐ์เท่านั้น เชิญเชิญ ด้านหลังเวทีนะครับยังมีอะไรประหลาดประหลาดรอท่านอีกเยอะแยะเลยนะฮะ เรายังปล่อยไม่หมดนะฮะ สตรีมีครรภ์นะครับออกจากกันแก้นะครับท่านที่มีข้าวมีของนะครับอย่าเอามาใช้ที่นี่เดี๋ยวศิลปินของเราจะได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับ มีคนเขาบอกว่าพระเอกไอ้นางเอกคอนเสิร์ตที่เนียนมากเลย เหมือนจริงที่สุด แต่ถ้าเกิดดูให้ชัดๆว่าเหมือนจริงที่ต้องประสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ท่านอาจจะดูว่ามือของศิลปินของนางเอกเราจะไปทิศทางไม่ค่อยทางเดียวกันเพราะเวลามามาไม่พร้อมกัน ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าศิลปินนะครับ หยอกเย้าแซวกันเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ